สวัสดีค่ะพัชรีจาก brandnow.asia นะคะ สนใจดูวิดีโอของเราเป็นภาษาไทยไหมคะ ถ้าสนใจนะคะก็ดูต่อได้เลย เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูค่ะวิธีที่ปรับภาษา
เริ่มต้นนะคะก็เปิดวิดีโอของ Brand Now มีปุ่มตรงที่ข้างล่างนะคะ ก็มีเขียนว่า CC แล้วก็จะมีปุ่มที่แบบเป็นปุ่ม setting นะคะก็เข้าไปตรงนั้น แล้วก็ ปรับให้มันมีตัว subtitle นะคะ ปกติมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ หลังเป็นภาษาอังกฤษเนี้ย มันก็จะเริ่มมีให้เลือกเพิ่มขึ้นนะคะ เราสามารถเลือกภาษาไทยได้นะคะ ก็ต้องลงไปเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ มันมีหลายภาษาให้เราเลือกเลย เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลานิดหน่อยนะคะ การ Auto Translate ของ Google เนี่ยก็ พอใช้ได้นะคะ ก็ มันช่วยเราจูนแล้วก็ทำความเข้าใจวิดีโอนะคะ ปรับเป็นภาษาเราแล้วก็ จะได้รู้ว่าการทำงานของ Brand Now นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ได้แวะมาชม Channel ของ brandnow.asia ถ้ามีอะไรให้ช่วยนะคะ ก็อีเมลมาหาได้เลยนะคะ brandnow@brandnow.asia ถ้าต้องการแชทกันกับเราก็แวะเข้าในที่เว็บไซต์มันจะมีปุ่มFacebook Messenger ตรงที่ฝั่งขวานะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ